คณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงบิ๊กโจ๊กเตรียมเรียกสอบพยานเพิ่มเติมอีก 5 ปาก คาดสรุปผลได้ภายในสิ้นเดือนนี้ ย้ำให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย พลตำรวจเอกสราวุธการพานิช
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกระบวนการทั้งหมด
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสอบสวนกรณีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมพวกรวม 5 คนกระทำความผิดวินัยร้ายแรง โดยระบุว่าขณะนี้กรรมการได้สอบปากคำพยานจากฝ่ายผู้กล่าวหาไปเป็นจำนวน
พวกเราทราบกันอยู่แล้ว
แล้วเห็นทางเจ้าตัวเองนายที่เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดที่ถูกกล่าวหานี่
มาก ขณะที่ฝั่งผู้ถูกกล่าวหาได้ให้การเพิ่ม
ไม่เคยมาเลยแล้วก็ให้ความร่วมมือบ้างไหมครับ
รวมถึงมีการอ้างถึงพยานบุคคลอีก 5-6 คน
ผมว่าเขาให้ความร่วมมือนะเพราะว่ามันเป็นสิทธิในการที่เข้ามา
จึงจำเป็นต้องมีการสอบเพิ่มเพื่อความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายซึ่งนัดให้มาให้การในวันที่ 21 สิงหาคมนี้
ชี้แจงในเอกสารก็ได้
คาดผลสรุปน่าจะแล้วเสร็จภายในสิ้นเดือน
ท่านครับตรงนี้ถ้าเกิดผลมันออกมามันมีทั้งบวกและลบถ้าเป็นลบเนี่ยมันจะไปทางไหนได้บ้างครับ
ก็ลบก็หมายถึงว่าเราก็แจ้งข้อ กล่าวหาเข้าไปว่าเขากระทำความผิดตามที่คณะกรรมการ
อืม
มีหน้าที่นะครับหลังจากนั้นก็เป็นสิทธิ์ของ ตัวคณะเขาเองว่าจะไปร้องยังไงอะไรยังไงก็แล้วแต่
อืม อืม
แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเราก็ได้ทำเป็นหนังสือนะครับสอบถามถึงผล การวินิจฉัยออกมาด้วย ทุกส่วนนะที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้เราจะขอไปเพื่ออะไรนะเพื่อความเป็นธรรมและเพื่อความรอบคอบ